การเดินทางทางจิตวิญญาณนั้น เป็นเส้นทางที่ท้าทาย และเต็มไปด้วยการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุด ซึ่งหนึ่งในบททดสอบสำคัญ ในการตื่นรู้คือการสังเกตและปล่อยวางอัตตา ภายในตัวเราอัตตาเป็นสิ่งที่ฝังลึกในตัวตนของเราทำให้เราเชื่อว่าเราเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง และมักจะเกิดการยึดติดในความเป็นตัวตนที่เราเรียกว่าผู้ตื่นรู้ สำหรับเนื้อหาวันนี้มีชื่อว่า กับดักทางจิตวิญญาณ บททดสอบ และการปล่อยวาง เพื่อเชื่อมโยงกับพระผู้สร้าง เพื่อนเพื่อนที่รัก สำหรับผู้ที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ มาได้สักระยะหนึ่งบางครั้งเราอาจเริ่มรู้สึกว่าเราอยู่ในระดับที่สูงกว่าผู้อื่น หรือเราเข้าใจความจริงมากกว่าคนทั่วไปความรู้สึกนี้ สามารถหลอกลวงเราไปสู่การยึดติดในความเป็นผู้ตื่นรู้ และสร้างกำแพงที่การยึดติดกับความเป็นผู้ตื่นรู้ อาจทำให้เราเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น หรือแม้แต่กับผู้ที่ตื่นรู้ ในระดับเดียวกันเราอาจเริ่มคิดว่าผู้อื่นยังไม่เข้าใจหรือหลงผิด สิ่งนี้ทำให้เราแยกตัวออกจากสภาวะ ความเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ความยึดติดในความเป็นผู้ตื่นรู้ ซึ่งเป็นกับดักทางจิตวิญญาณที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว ความยึดติดในความเป็นผู้ตื่นรู้จะเข้ามาในรูปแบบความภาคภูมิใจในความตื่นรู้การรู้สึกว่าเราอยู่ในระดับจิตวิญญาณ ที่สูงกว่าผู้อื่น หรือเราเข้าใจความจริงมากกว่าคนอื่น เกิดความรู้สึกว่าเราพิเศษหรือแตกต่างจากคนทั่วไป นำไปสู่การเปรียบเทียบกับผู้อื่นแม้กระทั่งผู้ตื่นรู้ด้วยกันเองการวัดผลความตื่นรู้ของตนเอง หรือผู้อื่นเช่นมองว่าคนอื่นยังไม่เข้าใจ หรือหลงผิดการเปรียบเทียบเช่นนี้เป็นการยึดติดกับความคิดและความรู้สึกของอัตตา การแสวงหาการยอมรับโดยไม่รู้ตัวผู้ตื่นรู้บางคน ต้องการให้ผู้อื่นยอมรับหรือชื่นชมในความเป็นผู้ตื่นรู้ของตนเองอาจแสดงออกโดยการพยายามสอนหรือแนะนำผู้อื่นในลักษณะ ที่มาจากอัตตามากกว่าความรักและความเมตตา ความยึดมั่นในเส้นทางหรือวิธีการของตนเอง โดยไม่เปิดใจรับฟังความคิดเห็น หรือมุมมองใหม่ๆ การเชื่อว่าวิธีการหรือ แนวทางของตนเองถูกต้องที่สุด และมองว่าผู้อื่นที่เดินเส้นทางต่างไปยังไม่เข้าใจ ซึ่งเกิดการยึดติดกับระบบความเชื่อหรือวิธีปฏิบัติที่ตนเองใช้ ทำไมความยึดติดในความเป็นผู้ตื่นรู้ จึงเป็นกับดักทางจิตวิญญาณ นั้นเพราะเป็นการแสดงออกของอัตตาในรูปแบบใหม่แม้จะตื่นรู้แล้ว แต่หากยังมีความยึดติดกับตัวตน identity เช่นเราเป็นผู้ตื่นรู้อัตตาก็ยังคงมีบทบาทอย่างเต็มที่ และจะขัดขวางการหลอมรวมกับจิตสำนึกรวมความเป็นผู้ตื่นรู้อาจทำให้เรารู้สึกแยกจากผู้อื่น ซึ่งตรงข้ามกับสภาวะที่หลอมรวม กับจิตสำนึกรวมที่แท้จริง และเป็นการสร้างกำแพง ระหว่างตนเองกับพระผู้สร้างการยึดติดกับตัวตนทำให้เราไม่สามารถละวางตัวเอง เพื่อยอมจำนนต่อ พลังงานศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง วิธีสังเกตและปล่อยวางอัตตาในรูปแบบนี้เธอ ต้องสังเกตตัวเองอย่างซื่อสัตย์ตั้งคำถามกับตัวเองเมื่อเกิดความคิดหรือพฤติกรรมเช่น ฉันกำลังพยายาม พิสูจน์อะไรอยู่หรือเปล่า ฉันรู้สึกเหนือกว่าหรือแตกต่างจากผู้อื่นหรือไม่ และหมั่นสังเกตแรงจูงใจในการพูดหรือกระทำ ยอมรับเสมอว่าความรู้หรือความเข้าใจของเรายังไม่สมบูรณ์ตระหนักว่าแม้ แต่ผู้ตื่นรู้ก็ยังคงเป็นผู้เรียนรู้ในเส้นทางจิตวิญญาณ มองทุกคนในฐานะเพื่อนร่วมทางจิตวิญญาณ แทนที่จะเป็นผู้ที่ยังไม่ตื่นรู้ เพราะจิตวิญญาณมีความเท่าเทียมไม่มีการแบ่งแยก และเข้าใจว่าจิตวิญญาณทุกดวงเดินบนเส้นทางที่เหมาะสมสำหรับเขาในเวลานั้น ความยึดติดมักเกิดจากความคิดเกี่ยวกับตัวตนในอดีต หรืออนาคตการรู้เท่าทันความคิดอารมณ์ และสังเกตความรู้สึกโดยวางใจให้เป็นกลางไม่ตัดสินอยู่กับปัจจุบัน โดยไม่ต้องนิยามตัวเองว่าเป็นอะไร ปล่อยวางคำว่าผู้ตื่นรู้กับตนเองหยุดการนิยามตัวเอง ไม่ว่าจะแง่บวกหรือแง่ลบให้ความสำคัญกับการดำรงอยู่ในความสงบและความรัก มากกว่าการแสดงออกถึงตัวตน แสดงความรักและความเมตตาแก่ผู้อื่น โดยไม่รู้สึกว่าตนเองเหนือกว่า และเห็นว่าความรักของพระผู้สร้างอยู่ในทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะไหน ตระหนักว่าการตื่นรู้ไม่ได้มาจากเรา แต่เป็นพระผู้สร้างที่เปิดโอกาสให้เราเห็นความจริงฝึกอธิษฐานหรือสมาธิ เพื่อยอมรับว่าพระผู้สร้างคือพลังที่แท้จริง ผลลัพธ์ของการสังเกตและปล่อยวางเธอจะสัมผัสถึงความอิสระ และความสงบที่ลึกซึ้งรวมถึงความสัมพันธ์กับผู้อื่นจะเต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ จิตสำนึกของเธอจะหลอมรวมกับพลังงานของจักรวาล และพระผู้สร้างได้ง่ายขึ้นการปล่อยวางอัตตาในระดับลึกเช่นนี้เป็นขั้นตอนสำคัญ ในการเดินทางจิตวิญญาณ เพื่อเชื่อมต่อกับจิตสำนึกรวมและพระผู้สร้างอย่างแท้จริง